โอ้ น้ำเชี่ยวขนาดนี้ ทำหิมะไปหมดแล้วนะจ๊ะ สะพานเหล็กก็เกือบมิดแล้วนะจ๊ะ น้ำเชี่ยวขนาดนี้เจ้า แรงมาก บรรยากาศวันนี้นะเจ้า ตอนนี้เวลา บ่ายโมงสามสิบห้านะเจ้า บ่ายโมงสามสิบห้า รถก็ติดนะ เจ้า น้ำขึ้นนักขนาดเลยเจ้า น้ำจะมาถึงเจียงใหม่ตอนเย็นนะเจ้า จากบนดอยนะ อันนี้ก็คือมาแล้วตามบ้านเฮานะเจ้า ที่มันตกเมื่อคืน ไหลเต็มน้ำปิงนะเจ้า เปิ้นปล่อยนักเรียนปิ๊กบ้านกั๋นหมดแล้วนะเจ้า โฮงเฮียนก็มีนะเจ้า เก็บครัว เที่ยวบ้านเที่ยวจอง เก็บของเก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะเจ้า มาแน่เจ้า ตอนนี้เหลือประมาณห้าสิบเซน ขีดแดงละ เราไปดูจุดอื่นกั๋นนะเจ้า ตี้น้ำเข้าถึงในตั๋วเมืองแล้วนะเจ้า